วันนี้มีลูกค้าสายซิ่งเข้ามาจะขอเปลี่ยนระบบช่วงล่าง โดยลูกค้ามีโจทย์ให้เราว่าต้องการให้รถมี feeling ในการขับที่นิ่มนวลเกาะหนึบทุกสภาพถนน และที่สำคัญต้องอึดถึกทน โอ้โห บอกมาสักขนาดนี้ก็จัดไปเลยสิครับ กับชุดโช้ค Profender Fit Z ที่เป็นระบบ monotube ปรับได้ถึง สิบหก ระดับ ขนาดของกระบอกสูบถึง สี่สิบหกมิลลิเมตรมีค่าสปริงที่ให้ความนุ่มนวลสูง เป็นโช้คที่มีบ้านเกิดในเมืองไทย เหมาะกับทุกสภาพถนน และที่สำคัญก็คืออึดถึกทน
แบบไม่เกรงใจใคร
สเปคตรงตามที่ลูกค้าต้องการเป๊ะจะว่าไปก็มาลุยกันเลยน้องๆก็ทำการถอดช่วงล่างชุดเก่าออกเพื่อทำการชั่งกิโลขายพามหยอกหยอกน้องๆที่นี่ก็ทำงานกันแบบมืออาชีพ เรื่องการปรับเซตโช้คจะทำการตั้งค่าให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นที่เข้ามา หลังจากตั้งค่าของโช้คเสร็จน้องๆก็ทำการประกอบและนำรถไปตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบให้รถกับคุณลูกค้ามาดูกันว่ามันจะหล่อสักแค่ไหน